ได้ไหมผลักฉากไปอยู่ข้างหลังนะครับฉากจะต้องแกน Z นะครับลากไปอยู่ข้างหลังเยอะๆเลยนะครับ <laughs> อย่าไปหมุนแกน Z แกน Z Z translation ถ้าบางคนจะทำเป็นก้อนเมฆนะครับก็อย่าลืมนะครับก้อนเมฆถ้าเป็น พี เอ็น จี ก็ใช้ได้นะครับ คือพยายามเราจะคราวนี้เราจะเริ่มจินตนาการแล้วอะไรที่เป็น พี เอ็น จี มันจะสนุกมากเลยเพราะ Object มันเป็นชิ้นๆนะครับเราสามารถเอา Object ที่เป็น พี เอ็น จี เนี่ยมาใส่ใส่ใส่ได้เต็มที่เลยมีเมฆไหมเมฆลอยจากซ้ายไปขวานะครับ สิ่งที่ยังไม่ได้ทำอีกอันนึงคือ transparency นะครับคือความโปร่งนะครับเราสามารถเลือกที่ให้ Object เนี่ยมันโปร่งหรือมันไม่โปร่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันก็จะสามารถทำอะไรได้อีกนะครับไอ้ความโปร่งเนี่ยนะ อ่ะขอดูมือนิดนึงสิใครใครที่ทำอะไรคล้ายๆอย่างนี้ได้นะไม่ไม่ไม่ต้องเรียบร้อยนะครับเอาแค่ให้มันเคลื่อนไหวได้นะครับให้มันผงกหัวให้มันอะไรได้เนี่ยใครทำได้มั่งยกมือนิดนึงอยากอยากเห็นนะครับ ยกมือนิดนึงยกมือนิดนึง ที่ไม่ยกไปว่าไม่ได้เหรอ <laughs> จริงหรือเปล่ายกมือนิดนึงนะครับห้องนี้มีประมาณเท่าไหร่ดีอะ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ห้องนู้นเป็นไงบ้างครับเขาทำทำน้องๆทำกันได้ไหมครับ
เป็นไงบ้าง ไม่ยกแสดงว่า
ใครใครทำใครทำได้มั่งครับทำได้คือ คือให้มันขยับนะครับให้มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับใครพอทำได้มั่งยกมือนิดนึงนะครับ
มีไหมมีไหมห้องนี้ มีมีครับ พอมีอยู่ครับ
อ่ะสุดท้ายนะครับพอสมมุติว่าเราทำให้มันมีการเคลื่อนไหวอะไรได้นิดๆหน่อยๆนะครับเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปใช้กับที่อื่นนะครับ เวลาเราจะเอาไปใช้นะครับมันจะมีปุ่มขวาเนี่ยนะครับที่มันจะทำการ render ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วออกมาเป็นคลิปนะครับ ลองดูนะครับ ปุ่มขวานะครับขวา ขวาขวาข้างๆเนี่ยนะครับข้างขวาสุดเลยนะครับจะมีปุ่ม render นะครับ แต่ว่า render มาตรฐานในตัวนี้เนี่ย มันจะทำการ render ออกมาเป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่า image sequence นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะวิ่ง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 นะครับ แล้วก็ render ออกมาเป็น image sequence เสร็จแล้วไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ desktop นะครับ พอทำเสร็จออกมานะครับ ตัว ตัวตัวที่มัน render เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉากทั้งหมดที่มัน render เรียบร้อยแล้ว จะไปอยู่ที่ desktop แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดรู้ถ้าเกิดมันอยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับ ความหมายก็คือเราจะสามารถเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้อีกนะครับ เช่นในโหมด Edit นะครับ เราจะสามารถเอาของที่เรา render นะครับ เข้าไป Edit ต่อได้นะครับ อันนี้จะเหมือนพวกตัดต่อวิดีโอทั่วไปนะครับ นะแต่แต่ว่าพี่คิดว่าเวลาเราใช้จริงนะครับ ไม่ค่อยแนะนำนะครับ render ออกมาเป็นคลิปคลิปดีกว่านะครับ render ออกมาเป็นคลิปแล้วก็เอาไปทำอย่างอื่นต่อดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอาจลองดูวิธีนะครับ วิธีก็คือ เราจะต้อง render ออกมานะครับ ให้กลายเป็น Object นะครับ พอเรา render เสร็จนะครับ Object นี้จะไปอยู่ใน Desktop นะครับ เดี๋ยวหาก่อน อันไหนเอ่ย Image Animation นะครับ เนี่ยเอาเมาส์มาวางไว้ที่จุดเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ใครที่ที่ทำแบบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเอาเอา render ก่อนดีกว่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปทำกับงานอย่างอื่นต่อไม่ได้นะครับ นะ ก็คิดว่าทุกคนคงทำให้มันขยับได้แล้วแหละนะครับ แต่ว่าจะทำให้มันเนียนไม่เนียนแล้วแต่นะครับ อ่ะลองดูนะครับววิธีที่จะเอางานไปใช้กับที่อื่นนะครับ เราจะต้องเอาเอาเมาส์เนี่ยไปที่จุดเริ่มต้น เพราะเราจะได้เริ่ม render จากตัวแรกนะครับ แล้วให้เรากดปุ่ม render ซึ่งอยู่ด้านขวาตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะ render เป็น image sequence นะครับ คือทุกอันเนี่ยจะเป็นรูปที่ต่อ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 กันไปเรื่อยๆนะครับ render ออกมาปุ๊บ พอเสร็จปุ๊บนะครับไอ้ image sequence เนี่ยมันจะไปปรากฏอยู่ในหน้า desktop นะครับ ซึ่งก็คืออันนี้นี่เอง ถ้าเกิดกด play นะครับไอ้ตัว image sequence เนี่ยก็จะวิ่งแบบนี้ นะครับ ถ้าเราต้องการเอาไปใช้ นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเอา image sequence ไปใช้ก็ได้นะครับ ก็ไปลองหาไฟล์ที่อยู่ในในในตัวของ Jahshaka ก็ได้นะครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำนะวุ่นวายนะครับ Jahshaka เนี่ยเขาค่อนข้างจะบังคับเราว่าถ้าอยากจะใช้เนี่ย เราจะต้องไปเอาไปไว้ที่โหมด editing นะครับ แล้วเอาตัวนี้ ไปวางใน editing นะครับ มันถึงจะใช้ได้นะครับ อันนี้ค่อนข้างค่อนข้างโหดร้ายอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะทันไหมครับ เมื่อกี้นะครับ สิ่งที่เราทำนะครับ มันจะอยู่ใน Animation นะครับ พอเราชอบ Animation ที่เราทำแล้วชุดนี้นะครับ ให้เรากด Render นะครับ ซึ่งอยู่ด้านขวานะครับ มันจะ render ตั้งแต่เฟรมแรกจนถึงเฟรมสุดท้ายให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ พอเสร็จแล้วมันจะเอาไอ้คลิปก้อนนี้ไปไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ อ่า มันมันเลยดูยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้เป็น Image Sequence แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเอาตัวนี้ไปใช้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะต้องไปใช้ในโหมด Editing นะครับ จากโหมด Editing นะครับ ให้ให้เราเนี่ย ให้เราลากเดี๋ยวนะ ลบนี้ก่อนครับ ให้จากโหมด Editing ซึ่งมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไปที่ Get Desktop แล้วก็ไปเลือกไอ้ไอ้คลิปก้อนนี้แหละกลับมาใช้นะครับ สำหรับใครที่ดูตรงนี้แล้วมันไม่ค่อยได้เนี่ย ให้กดซูมเข้าซูมออกนะครับ บางทีถ้าเกิด refresh แล้วมันเห็นไม่ชัดก็กดซูมเข้าซูมออกแล้วกันนะ แล้วตัวนี้เนี่ยจริงๆ จุดประสงค์ของ Jahshaka เนี่ยเขาอยากจะให้ตัวนี้เป็นเหมือน Adobe Premiere นะครับ คือสั่งแล้วสามารถทำงานต่อได้เลยนะครับ เช่นเป็นวิดีโอแต่ละชิ้นนะครับ แล้วก็สามารถ add insert track ได้นะครับ อันนี้จะเหมือนจะจะไอไอ Adobe Premiere นะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติพี่คิดว่าไม่ค่อย work นะครับ เพราะว่ามันยังทำแล้วมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเราเอาตัวนี้ไปใช้เนี่ย สู้เอาแค่นี้แหละพอแล้วนะครับ แล้วสั่ง render ทิ้งออกไปเลยดีกว่านะครับ ก็คือ สั่ง เนี่ยคลิกขวาที่ไอ้ปุ่ม render อีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ แต่ปุ่ม render ที่อยู่ในโหมด edit นะครับ มันจะเป็น render ที่ถามว่าอยากจะเอาเวอร์ชันอะไรออกไป เป็น DivX เป็น JPEG sequence นะครับ เป็น MPEG MPEG Layer ทู นะครับ เป็น Flash เป็นอะไรเงี้ย เนี่ย ตรงนี้มันจะให้เราเลือกว่าอยากได้อะไรนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเอาไปตัดต่อส่วนใหญ่เนี่ย ในใน Windows รุ่นใหม่ๆเนี่ย เป็น DivX เนี่ยก็ถือว่าเล็กแล้วก็ใช้ได้นะครับ ก็เอาไปเซฟได้เลยนะ อืมเอาพี่ลองเอาไปเซฟในไดรฟ์สี่ก็ได้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า Jahshaka เองถือว่ายุ่งยากนิดหน่อยในการที่จะเอารูปเข้าเอารูปออกนะครับ